ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็เดินทางมาอ่ายังสถานที่แห่งหนึ่งคือเป็นเตางอยนะครับเนาะ อ่าเป็นเตางอยที่อ่าเพิ่นได้นำมาจาก อำเภอเต่างอยนะครับเด้อมากราบไหว้บูชา ด้วยเป็นที่ว่าเพิ่นเคยมีโชคมีลาภนะครับเพิ่นนับถืออ่าพ่อปู่เต่ามาตลอดครับเช่นเดียวกับพ่อไสว นับถือปู่เต่ามานะครับเนาะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าพ่อไสวก็เป็นคนสกลนครก็จึงนับถือปู่เต่าแล้วก็พ่อปู่ศรีโตแม่ย่าศรีปทุมมาของเฮานะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็เดินทางมามาฮอดมาถึงแล้วเต่างอยครับ เอฟ ซี ครับกสิพา เอฟ ซี ชมเต่างอยนะครับเนาะขอโชคขอลาภไปพร้อมกันด้วยนะครับเด้อแต่ว่าตัวเลขที่เห็นอยู่นะครับเนาะพ่อไสวก็เดี๋ยวนี้แดดร้อนแห้งครับ เอฟ ซี ครับก็ได้สิพา เอฟ ซี เข้าห่มก่อนโดยการที่ขอโชคขอลาภแต่ถ้าเห็นอยู่เลยอยู่กับปู่เต่าก็สิเอาแต่ปู่เต่านะครับเด้อ ถ้าบ่เห็นก็สิจุดธูปนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับตามพ่อไสวพารวยไปครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ เอาบาทนี้ กะ ให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาตามชมบรรยากาศที่เตางอยครับ เอฟ ซี ครับ
พ่อ
ครับ
ผมอยากมาส่อง
ขอให้เห็นปังๆเนาะ ตัวหนึ่งปังๆเอาพ่อกำลังจะส่องตัวเลขแต่พ่อไสวเห็นตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับตัวเลข
เพิ่นว่า เพิ่นว่าวิญญาณแม่เพิ่นก็อยู่นี่เด้
แต่ไม่พูดนะครับเนาะแต่ว่ามันผ่านมาแล้วก็เลยไม่พูดครับ ว่าเห็นแบบไหนครับ เอฟ ซี ครับ
ใช่
ผ่านมาแล้วเมื่อวานไม่พูดนะครับเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้รับอนุญาตเลยพูดไม่ได้ครับ เอฟ ซี ครับ ครับเมื่อวานนี้บ่ได้รับอนุญาตจากทางเจ้าของทีเพิ่นก็เลยบอกครับบอก
ส่วนมากเขาดูกันทางไหนพ่อ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันดูที่เต่านี่ดูยังไงไม่รู้นะ แต่ว่า
เขาฝันว่า
เพราะไอ้ช่างช่างที่มาเห็นเป็นตัวเลยนี่
เพิ่นมองไปเพิ่นเห็นเลยว่าซั่น
ครับ
เพิ่นจะมองไปเพิ่นเห็นเลยผ่านสายตาปุ๊บก็จะเห็นปั๊บทันที นะครับนะอันนี้คือพญาเต่างอยเลยครับ เอฟ ซี ครับ
พ่อพ่ออันนี้ตัวไหน
ไม่รู้สิ
นี่
เอาคือเลขแปดแต่ว่า
เห็นไหมนะเหมือนไหม
เหมือนเลขแปดนี่
เอ้านี่นี่นี่
แปดสี่บ่หนึ่งแปดสี่บ่
นี่นี่พ่อเอาเห็นเห็นเห็นตัวนี้แหละนี่
เออ เออ
เห็นตัวเดียวพ่อ
เห็นตัวเดียว
เอ้าพ่อเห็นเหมือนผมปะ
เอาดูสิ
เป็นหยังค่ะ
เห็นตัวไหน
แปด
เห็นหนึ่งแปดสี่
ไม่ผมเห็นแต่แปดตัวเดียว
เออเห็น ไหนล่ะไปไหนล่ะ
นี่เนี่ย
เออ
เอาจังซี่ซะค่ะจุดธูปบ่โลด
อืม อืม
ไม่อันนี้ดูกันเฉย
ดูเฉยๆอืมเห็นนะครับเนาะ
บ่ดูเฉยๆสร้างเพิ่นมาเห็นอยู่นี่บ่โอปอ
ๆครับ
อืมเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่แล้วสั่นเพิ่นเหลียวว่าเพิ่นเห็นเลขเลยว่าซั่นว่า สามตัวว่าซั่น
อันนี้อะไรพ่อ
อืม เอ้า เลขอะไรนี่
นี่
คือเลขเก้าแท้
พอดพอดอ่ะ
เอาให้ดูครับพ่อไสวก็ได้ทำการจุดธูปนะครับเนาะตากแดดดูครับ เอฟ ซี ครับเมื่อกี้นี่นะครับเนาะตากแดดเหือออกเด้อครับขอจุดธูปไว้แล้วครับ เอฟ ซี ครับ เป็นธูปตัวเลขนะครับเนาะขอกับปูอ่าปูเต่าเฮา เอฟ ซี ครับพญาเต่างอยหรือปูเต่าอ่าที่เพิ่นแนะนำมาให้เคารพบูชาอยู่นี่ครั้งแรกที่เข้ามานะครับเอฟ ซี ก็อ่าสิได้ตัวใดเฮาก็คอยลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะคือมือแรกที่พ่อไสวกับทีมงานมาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เห็นอยู่ในกระถางธูปนี่เห็นเป็น สี่หนึ่งหกพ่อไสวก็เลยว่าเห็นตัวเดียวเห็นตัวเก่าพ่อไสวก็เลยบ่กล้าเว้าครับ เอฟ ซี ครับมาจุดธูปมื้อนี้ถ้ามันสิเป็นตัวนี้อีหลีก็ขอให้เลขธูปออกมาเป็นตัวเดียวกันนะครับนะคันบ่แม่นอีหลีก็ให้เป็นเป็นทั้งตัวทั้งอื่นสิเป็นเลขธูปมันสิเป็นตัวใดปู่เพิ่นสิเขียนให้มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับเอาถ้าเบิ่งตัวเลขแหกมานเลขธูปสิออกมาตัวใดนะครับมาฮ้อนตากแดดแต่ว่าเห็นอยู่กระดองเต่าทองครับ เอฟ ซี ครับเห็นนำกันเบิดคือ สี่หนึ่งเก้าครับ เอฟ ซี ครับมือแรกพอมาสวายเห็นอยู่นี่อยู่ในกระถางนะครับเนาะอยู่ในกระถางบ่มีนั่นเลยครับเป็นห้อยดินทรายวนๆนะครับเนาะเห็นเป็น สี่หนึ่งหกก็เลยบอกกล่าวว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันย่านเพิ่นว่าจะคล้องให้อ่าอุปโลกขึ้นมาครับ เอฟ ซี แต่ว่าเลขธูปสิเป็นตัวใดก็ยังบ่มีผู้ใดเห็นเนาะครับเนาะเพิ่งจุดไปครั้งแรกครับ เอฟ ซี ครับเอาเฮาสิมาตามต่อบาดนี้ขอเข้าโฮมก่อนเด้อครับเด้อฮ้อนแฮงครับ เอฟ ซี ครับฮ้อนหลายขอไปพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับรอลุ้นเลขธูปครับ เอฟ ซี ครับเลขธูปที่ไปจุดไว้เมื่อกี้เนี่ยครับเนาะเพิ่งกลับมาขอครั้งแรกอ่าเพราะว่าคุณแม่ผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่เพิ่นว่าอยู่นี่เขาแต่สามตัวเลยครับเนาะอ่าส่วนหลายเขาแต่สามตัวสองตัวสิมีหน่อยเพิ่นว่า
คันเฮามีโชคสามโตอีหลีเฮาก็มา
อืม สิมาเทนี่เพิ่น
มาบวงสรวง
เออน้าบวงสรวงมาล่ำบวงสรวง
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดเฮาก็สิร่วมเพิ่นสร้างแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหม้องใด
เออ เออแม่นรวมเฮาเฮาเฮารวมสร้างกับเพิ่นเนาะแต่ว่าตรงนี้ก็สิเทพื้นให้เพิ่นให้แล้วนั่นล่ะ
จ้า ก็สิมาบวงสรวงให้เพิ่นอยู่
อ่าคือว่างๆไว้นี่อืม อืม
เนาะ
แม่นแม่น
จั่งซั้นเนาะพ่อไหวบายสีธูปเทียน
เออเออ อืมแม่นมีใบสีธูปเทียนมีหยังมา
ห่างเทื่อแต่เฮารำเองเฮาก็
อ่า
เอาแค่อันเครื่องบายสีผลหมากรากไม้น้ำส้มน้ำหวานมาแก้เพิ่นเนาะ
อืม เออเครื่องใบสีเออ อืมแม่นอยู่กับมันก็สิมีหลายอย่างเด้ปู่เอ้ยบ่มีแต่อย่างเดียวเนาะครับเนาะบ่มาลำ
ทีมงานก็บนนำกัน
เออกับปากท้องครับมาพร้อมก็สิได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่พร้อมเนาะครับเนาะเฮ็ดคล้ายๆว่าเป็นโรงทานก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี คันมีหลาย
อืมจัดเป็นโรงทานเลยบ่พ่อ
เออจัดเป็นโรงทานได้ดีกว่าเพราะว่าปู่เพิ่นสิได้บุญบารมีนำเฮาเฮ็ดให้ปู่เนาะปู่เต่าเฮาเฮ็ดให้ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นพร้อมคันแม่นได้เด้อครับเด้อคันมันออกตัวนี้ไม่อีหลีนะครับเนาะที่เห็นเห็นกันแล้วคือเลขตัวไหนเหรอ ฮะจำได้บ่เขาเห็น
สี่เก้าบ่
ฮะ
หนึ่งสี่เก้าบ่
หนึ่งสี่เก้าเฮือสี่หนึ่งเก้า
เบิ่งแน่อันนี้เลขตัวเก้าดินี่อันนี้ตัวหนึ่งเจ็ดนี่ที่เขาถือกันได้หลายนี่นี่มาเบิ่งเข้าไปเบิ่งกันเลย
อืม เด้ เออ เออ เอาเอาไปเบิ่งครับเอฟ
หนึ่งเจ็ดนี่เพิ่นได้สามตัวเพิ่นมาซอง
ซี ครับ อ่าเพิ่น เพิ่นได้สามตัวครับเพิ่นมาส่องเบิ่งได้สามตัวเพิ่นว่าซั่นครับ เอฟ ซี ครับ
นี่เด้ยังอยู่หั่น
อืม
เขาก็บ่ได้มาบางหั่น นี่นี่นี่หนึ่งเจ็ด
อ่าเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นอยู่กระดองเต่าเด้อครับ เอฟ ซี ครับ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับเห็นอยู่กระดองเต่า
เห็นบ่ล่ะ เห็นกระดองทางเทิงอ่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับเห็นบ่ครับว่าเห็นตัวใดเนาะครับเนาะ เอา เอาสิไปเบิ่งตัวเลขแห้งมานก่อนเบิ่งธูปก่อนได้ตัวหนึงแล้ว มาแล้วไปย่างเบิ่งเลขธูปครับได้ไว้เห็นอยู่ในธูปในกระถางกัน เป็นห้อยไส้ขีดน่ะเป็นเน้นสี่หนึ่งหกพอไว้ก็เลยบกประกาศปากกาโบ มันจะเป็นตัวเดียวกันบ่เด้อบาดนี้ นะครับ เอฟ ซี เอาเลขเก่ามาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ เอา เลขเก่าตัวแรกมาแล้วครับ เอฟ ซี เห็นชัดเนาะครับเนาะเลขเก่าตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้วเก่าครับ เอฟ ซี เอา
ตัวแรกเป็นเลขเก้าสิบ่ตรงกันซะบ่พี่น้อง
อืม ตัวที่สองคล้ายๆเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับด้วย เอฟ ซี ครับ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
เห็นเด้ เออหัวมันมาแล้วครับหัวมาแล้ว หัวมาแล้วเนาะครับเนาะ เอารุ่นรุ่นรุ่นบัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เอา ฮ้อนบ่ ฮ้อนครับ เอฟ ซี ครับโทรศัพท์ที่โดดแต่ว่าเบิ่งเอาเทละตัวละตัวเนาะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มาแล้วครับ ตัวแรกเป็นเก้า ตัวสองเป็นสี่ครับ เอฟ ซี แต่บ่ชัดเจนครับ เอฟ ซี เจ็ดกับหนึ่งเป็นว่า หาเบิ่งจังหนึ่งเป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะ เบิ่งจังหนึ่งคือ
ใจหนึ่ง
เก้าเจ็ดสี่คือเก้าหนึ่งสี่นะครับ เอฟ ซี ครับเอาเออ เอฟ ซี เบิ่งเอาครับบัดนี้
เจ้าเป็นโอ้ย
เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี บัดนี้ครับที่ทีมงานเราเห็นเนาะครับเนาะอยู่พญาเต่า
เอ้าอิหยังอ่ะ
อ่าก็เป็น อ่า หนึ่งสี่หนึ่งเก้าครับ เอฟ ซี แต่ว่าพอสวัยเห็นอยู่นี่คือมือแรกเห็นเป็น สี่หนึ่งหกแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันพอสวัยก็เลยบ่บ่ปากบ่
ตัวใดล่ะคะนี่
เก้าเจ็ดสี่แต่ว่าสี่บ่ชัด
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
อ่าเจ็ดกับหนึ่งกับเพิ่นว่าตัวเดียวกัน
เอ้ามันตรงกันตัวเนี่ย
มันตรงกันในภาษาเลขโอ้
อุ้
มันตรงกันภาษาเลข
ย
มันตรงกันว่าซั่นครับ
ตรงกันค่ะ
เอฟ ซี ครับ อ่าขอไว้เนาะครับเนาะ อ่าเพราะว่าเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันเพราะสมัยเห็นอยู่กระถางนี่ครับเป็นห้อยคนขีดลงนะครับเด้อคล้ายๆนี่นะครับคือคล้ายเป็นเขียนลงสินะครับ พอสมัยเห็นสี่หนึ่งหกดูดูอยู่ซ้ายเลยครับเด้อมือแรกที่เขามาเนาะครับเนาะ อ่าถ้าบ่กล้าเว้าเพราะว่าเพิ่นบ่ทันอนุญาตให้ อ่าถ่ายทำมื้อนี้เพิ่นอนุญาตให้ถ่ายทำแล้วมาขอโชคขอลาภ
อันนี้เป็นสวนคุณหมอนะคะ
ได้ เป็นอ่าเป็นส่วนส่วนตัวของเพิ่นนะครับเด้ออ่า
เพิ่นนั่นสิเปิดแลนด์มาร์คว่าซั่น
แม่นเพิ่นก็เลยอยากว่าเอามาซอยแหน่ว่าซั่นว่า
เลขธูปอิหยังก็ค่ะ
นะครับเนาะ เก้าเจ็ดสี่
เก้า
อืม
เจ็ดสี่
เออ
หรือเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
หรือเก้าหนึ่งสี่
เอาเอฟ
นะ
ซี หันปีนเอา
อืม ให้เอาบ่เขียนรถเขียนให้เพิ่นรถ
เอา
อืมเขียนเลย
มันตรงกันกับบ้านคุณยายที่ดูแลอยู่นี่
เออมันตรงกันก็บ่เป็นหยังเด้มันเลขธูปเนาะเฮาบ่ได้เฮาเห็นเลขธูปเนาะเฮาอันนั้นมันตรงกันเฮาบอกก่อนเนาะก็บ่เป็นหยังอันนั้นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเก้าหนึ่งสี่หรือว่าเก้าเจ็ดสี่
หรือจะเป็นเก้าหนึ่งสี่เอา
เนาะครับเอฟ ซี ครับ เดี๋ยวจะสิดึงเข้ามาใกล้ๆเฮงหน่อย
เอาไว้ว่าเขียนใส่ให้เบิ่งโลดสั่นกลับให้พร้อม
ครับ ครับไม่พร้อมบ่นี่ล่ะอ๋อครับ เอฟ ซี ครับเด้อครับเด้อเห็นชัดบ่ครับ เอฟ ซี ครับบ่แม่นเว้าเอาเด้อครับอ่าเห็นชัดเนาะครับเนาะเก้าเจ็ดสี่หรือว่าเก้าหนึ่งสี่ครับอ่าเก้าเจ็ดสี่หรือเก้าหนึ่งสี่ เอฟ ซี เอ้ยบาทนี้ครับเนาะเอาเบิ่งคักๆครับบาทนี้รุ่นมาแล้วนะครับเนาะมาครั้งแรกครับขออนุญาตครั้งแรกเฮาก็ได้ตัวนี้ไปชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี ครับครับ เอฟ ซี ครับก็นี่คือเป็นตัวเลขที่ได้มาจากการจุดธูปมื้อนี้เนาะครับเนาะที่เป็นสถานที่อยู่ที่พญาเต่างอยหรือว่าปู่เต่านะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มาอ่าแล้วก็เลยได้อันที่ได้จุดธูปขอโชคขอลาภเนาะครับเป็นครั้งแรกนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเนาะครับเนาะมาขอโชคขอลาภกับปู่เต่างอยครับ เอฟ ซี ครับในครับเด้อ เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับก็ เอฟ ซี ก็วิเคราะห์ดีก็นะครับเนาะครั้งแรกครับ เอฟ ซี คือเก้าเจ็ดสี่หรือว่าเก้าหนึ่งสี่เป็นตัวเดียวเป็นคล้ายๆกันนะครับเด้อเจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกันเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับก็ให้ เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะว่าเออคือที่เป็นตัวเดียวกันแท้สั่นคือเลขตัวนี้เห็นมาตั้งแต่อยู่กับดองเตาทองนะครับเด้อดองก็ทองแล้วพอสวยมามือแรกก็มาเห็นคือกันคือเป็นเลขสี่หนึ่งหกครับสี่หนึ่งหกเห็นมือแรกนะครับว่าเป็นสี่หนึ่งหกครับ เอฟ ซี ครับก็เลยบ่กล้าปากกล้าเว้าเพราะว่าตอนนั้นยังบ่ทันได้รับอนุญาตจากอ่าทางเจ้าของที่เพิ่นครับ เอฟ ซี ครับอ่าพอสวัยก็เลยบ่กล้าปากกล้าเว้าถ่ายรูปไว้เพิ่นว่าเออข้าเพิ่นบ่เห็นเนาะว่าซั่นก็เลยปิดอ่าลบคลิปออกครับก็เลยบ่เห็นเป็นหลักฐานเนาะครับเนาะเอาก็ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณกันรับชมนะครับเด้อให้วิเคราะห์ดีๆเนาะครับเนาะให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ เอฟ ซี ครับขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปพ่อไสวพารวยให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิยุติไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามๆครับ